นี่ก็คือต้นที่1 2 3ในรูปฮะ ก็อายุประมาณ จะปลูกตั้งแต่ช่วงมิถุนายนปี57ตอนนี้ก็อายุประมาณ2ปี5เดือน2ปี6เดือน ก็ลองมาดูผลผลิตกัน เป็นปาล์มเอาเม็ดมาเพาะเองฮะก็เลยต้นกล้าเลยไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ปลูกไว้ที่บ้าน2ปี6เดือน อันนี้ต้นที่1ฮะ แล้วก็นี่ต้นที่2ต้นที่2ในรูปจะดูเล็กหน่อยนะ <laughs> จะเกร็นหน่อย ต้นที่3ช่อดอกหรือทลายที่มีความสูงขึ้นจากลำต้นแล้วจากพื้นดินแล้วก็จะไม่ฝ่อเน่าแล้วฮะ ก็ จะเริ่มทำการตัดขายได้ เลยจากพื้นดินแล้วจะไม่เน่าแล้ว โอเคครับผมปาล์ม2ปี6เดือน